กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม แม่วันนี้นะเป็นวันของสีเทา เดี๋ยววันนี้มาดูกันหน่อยคุณผู้ชมว่าจะเลือกตัวเตี้ยหรือตัวสูงดีนะ เทาเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันความหล่อในเขาเรียกว่าอะไร2รูปแบบ2สไตล์ นะครับนี่คันแรกก่อนเลยนี่ครับ Highlander เกรด LDA ครับพี่โมดถ้าพี่โมด มาจอดคู่อย่างนี้ให้หน่อยนะพี่ นะครับเป็น Highlander เกรด LDA นะครับคุณผู้ชมแบบนี้นะเวลาคุณผู้ชมซื้อไปนะไม่ต้องโหลดนะครับเอาเป็นแบบว่าสไตล์ยกสูงเนาะก็ใส่ยางเบอร์หนานะครับอย่างนี้ก็ TE 37ครับใช้เบอร์ยาง265 60ขอบ18นะครับแบบนี้น็อตไทเทฝาปิดดุมไทเทแล้วก็ครอบดิสน้ำเงิน นะครับแบบนี้คือเราตกแต่งในสไตล์แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเจอทางบ้านเป็นหลุมอะไรพวกนี้ก็ไปได้หมดนะรูดได้นะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าด้วยเบอร์ยางที่มีขนาดหนาแล้วก็รถเป็นตัวยกสูงนะครับ LDA นะครับมีทั้งหมด5สีนะมีเทาแลมโบขาวบอลเงินส้มแล้วก็ดำนะครับนี่ นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะมาเทียบกับตัวเตี้ยให้ดูเผื่อท่านใดแบบว่าลังเลอยู่คือต้องบอกว่าเป็นสาวกชอบสีเทา นะครับเพราะว่าเจ้าของรถท่านนี้นะฮะคุณผู้ชม เจ้าของรถคันนี้นะครับตอนแรกก็จองคันนู้นไว้นะครับจองรุ่นนู้นเอาไว้แต่ พอมาตัดสินใจเอ๊ะเปลี่ยนเป็นคันนี้เลยดีกว่าเป็นตัวยกสูงไปเลยดีกว่าจะได้พวกเขาเรียกว่ากล้องมองหลังอะไรให้มันจบๆไปเลยเพราะว่าตอนแรกลูกค้าเนี่ยจะใส่กล้องใส่จออะไรเพิ่มนะครับก็เลยตัดสินใจใหม่เอาเป็นตัวยกสูงจบๆไป นะฮะเดี๋ยวมาดู นี่ ต้องบอกว่าความหล่อมันกินกันได้ยากจริงๆ อะไรนี่ ขอ นะความหล่อมันกินกันได้ยากจริงๆนะครับก็อย่างที่บอกครับคันนี้นะราคา 645,000 นะครับคันนี้ราคา 735,000 ก็ตีต่างกัน100,000แล้วกันแต่มันก็ต่างกันตรงเครื่องยนต์ด้วยแหละเพราะว่าถ้าท่านซื้อตัว S อ่ะแล้วจะเอาสีเทาแลมโบอ่ะมันจะมีแค่เครื่อง 3,000 เท่านั้นไง นะครับแต่ถ้าเกิดไม่เน้นเครื่องยนต์แล้วจะขยับมาเป็น 1,900 เอาอุปกรณ์ครบๆก็นี่เลย นะครับนี่เป็นตัวยกสูงนะครับดูอย่างข้างหน้านะ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์และกระจังหน้าด้านบนฐานสีเทาข้างล่างโครเมียมแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับส่วนตัวเตี้ยเนี่ยดูฮะ นะครับกระจังหน้าเป็นสีดำด้านล่างสีเทาไฟหน้าจะได้ธรรมดานะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ช่องรองรับไฟตัดหมอกแต่ยังไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับนี่ก็อย่างว่าแหละออปชันมันต่างกันมันก็เลยต่างกันตรงราคานะครับนี่แล้วดู ต้องบอกว่าการแต่งแบบนี้นะคุณผู้ชมเป็นอะไรที่แบบว่า2รูปแบบ2สไตล์ นะครับถ้าใครชอบตัวเตี้ย นะครับถ้าใครชอบตัวเตี้ยแต่งแบบตัวเตี้ยก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ นะครับแต่ถ้าใครชอบแนวตัวสูงก็ต้องเป็นแบบนี้ นะครับนี่อย่างคันนี้ ใส่แม็กครับ D1FC Lenso นะครับผมโหลด หน้า 2 หลัง 3 นะครับ ยางหน้า 24545 นะครับ ส่วนยางหลังนี่ฮะ 275/40 นะครับ มาในสไตล์น็อตไทเทอะไรเหมือนกันเลยนะสำหรับ 2 คันนี้ นะครับ อย่างคันนี้นะครับ ภายในเดี๋ยวผมพาไปเปิดดูก่อนนะครับ ภายในคันนี้อาจจะมีอุปกรณ์พื้นฐานออปชั่นพื้นฐานอย่างเช่นกระจกไฟฟ้าปรับมองข้างไฟฟ้ามาให้นะครับ มีเครื่องเล่น CD มาให้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นออปชันในเรื่องของความจำเป็นในขั้นพื้นฐานที่มีมาให้นะครับ แต่ในเรื่องของความสะดวกสบายอาจจะยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าจะมีข้อได้เปรียบก็คือได้เครื่องยนต์ 3,000 นี่ครับ ภายในมีเบาะคงเบาะแคปมาให้นะครับ ในเรื่องตอนนี้ก็ได้เห็นกฎหมายเบาะแคปกันแล้วเนาะ เรื่องนั่งแคปข้างหลังก็เดี๋ยวดูอีกทีถึงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนะครับ รอดูกัน นะครับ ส่วน นะครับผมตัวสูง นะครับ อย่างตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ของตัวยกสูงเป็นเกรด LDA ภายในก็นอกจากจะได้อุปกรณ์พื้นฐานมานะ ก็จะมีในเรื่องของความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นมาแหละ ก็มีหน้าจอนะครับ พร้อมกล้องถอยนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ เบาะก็จะลายโทนสีสันที่ลวดลายดูสวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ด้านหลังก็จะมาในสไตล์เดียวกันนะครับ ในเรื่องของเบาะนะฮะเดียวแบบเดียวกันเลยนะครับ คุณผู้ชม นี่ ก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ส่วนตัวยกสูงนะครับ ในเรื่องของช่วงล่างเขาก็จะแตกต่างกับตัวเตี้ย นะครับ ตรงที่ตัวสูงเนี่ย แหนบนะครับเขาจะอยู่บนเพลาเห็นไหม นะครับแหนบจะอยู่บนเพลานะ ไม่เหมือนตัวเตี้ยนะครับ ถ้าตัวเตี้ยเนี่ย แหนบจะอยู่ใต้เพลา นะครับ เห็นไหม ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครจะเอาโหลดแบบจัดๆเลย ถ้าไม่เน้นว่าต้องเป็นโป่งซุ้มล้อเอาตัวเตี้ยมาโหลดดีกว่า การดัดแปลงมันน้อยนะครับ หรือถ้าจะเอาตัวสูง อย่าเอาตัวเตี้ยไปยกสูงครับ เพราะว่า ลูกมงลูกหมากช่วงล่างมันคนละแบบกัน อย่างการจัดวางแหนบมันก็คนละแบบกันนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวจะ เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวจะต้องดัดแปลงเยอะนะครับ ฉะนั้นตัดสินใจให้ดีก่อนซื้อนะครับ ว่าจะเอาตัวเตี้ยหรือตัวยกสูงนะครับ เพราะทั้งสองรุ่นนี้ มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันนะครับ เห็นไหมอย่างกันชนหน้าเนี่ย ตัวเตี้ยแนวนอน ตัวสูงแนวตั้ง นะครับ ตรงนี้ก็จะต่างกันด้วยนะฮะคุณผู้ชม นี่แต่ก็สวยงามคนละแบบเหมือนกันทั้งคู่แหละนะครับ ในส่วนของภายในก็อย่างที่เปิดให้ดูเมื่อกี้นี้ แต่จริงๆความกว้างภายในเท่ากันนะ แต่ถ้าเรามองจากด้านนอกเนี่ย คือ ตัวเตี้ยครับภายในมันจะแคบกว่า เอ้ยไม่ใช่ ภายนอกมันจะดูแคบกว่า เพราะว่าตัวโป่งซึ้งล้อตัวเนี้ยมันไม่โป่ง เนี่ยนะครับ แต่ตัวสูงโป่งซุ้มล้อมันจะโป่ง นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ด้านหน้านะครับ ความโป่งเห็นไหม ถ้าตัวเตี้ยมันจะดูแคบๆหน่อย นะครับ ตัวเตี้ยจะดูแคบๆหน่อย ส่วนตัวสูง เห็นไหมฮะ นี่ดูมองดูข้างๆเนี้ยเห็นไหมตัวสูงมันจะโป่งออกมา ฉะนั้นมันจะแตกต่างกันตรงนี้ด้วย นี่นะครับ ความแตกต่างก็อยู่ที่ความชอบแหละ ก็วันนี้ส่งมอบ2คันนี้ทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ ส่งมอบพร้อมกันน่าจะประมาณ9โมงนะครับคุณผู้ชม นี่อยากได้ตัวไหนก็ทักมาได้นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษา ส่วนอีกเรื่องหนึ่งไอ้เรื่องเข็มขัดนิรภัยเนี่ย เดี๋ยวผมขอหาร้านก่อน เพราะตอนนี้มีลูกค้าให้หาร้านนะครับ ว่าจะใส่เข็มขัดนิรภัยเนี่ยให้เบาะตรงนี้ยังไง ผมก็ยังคิดอยู่ เอ๊ะเขาจะติดตั้งยังไง แต่แอบคิดเหมือนกันนะว่าเห็นช่องตรงนี้ไหมเนี่ย ถ้ามองไปฝั่งนู้นเห็นตรงนี้ไหมครับ เนาะนึกถึงอีกมุมหนึ่งมันน่าจะเป็นช่องที่สามารถแบบว่าติดตั้งเข็มขัดนิรภัยได้ แต่ว่าต้องหาตัวยึดแหละว่ามันต้องไปยึดกับตัวไหนอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวรอมีร้านไหนทำมาให้ดูก่อน ผมก็คิดว่ามีลูกค้าเนี่ยอยากให้ติดตั้งแน่นอน แต่ส่วนเรื่องการติดตั้งแล้วจะนั่งได้หรือไม่เนี่ย ก็เดี๋ยวต้องดูข้อกฎหมายกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็นะอย่างว่าแหละคนไทยเราใช้แบบนี้มานานแล้วนะครับ ใช้แบบนี้ที่มันนั่งแคปได้เนาะเพราะต้องบอกว่าต้นทุนคนเราไม่เหมือนกันบางคนน่ะมีกำลังไหวแค่แคป แต่ก็อยากให้มันใช้ได้แบบอเนกประสงค์ที่สุดนะครับเนาะต้องบอกอย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันว่าอะไรจะอรุ่มอร่วยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างก็เดี๋ยวดูกันอีกที โอเคครับผมคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ